วัดความยาวปลอกนะคะ ตัวนี้ใช้ 20 นะ อันนี้แม่หม่องเผื่อให้แล้วนะ รอบปลอกใช้ 25 นิ้วนะ ตัวเล็กแม่หม่องเผื่อให้เรียบร้อยนะ ตัวจริงที่เย็บให้ดูวันนี้มันจะสั้นไปนิดนึง แม่หม่องเพิ่มตัวเลขให้แล้วเรียบร้อย ทำตามตัวเลขได้เลย จากนั้นนะคะ เย็บตะเข็บนะคะ เว้นตะเข็บด้านบน เว้นตะเข็บไว้ 1.25 นิ้วนะคะ แล้วก็ย้ำ ตะเข็บนะคะ เราจะใช้เย็บริมเหมือนแม่หม่องหรือว่าจะโพ้งก็ได้นะ อันนี้แม่หม่องเย็บริมเอา เพราะว่าขี้เกียจไปโพ้ง เว้นตะเข็บ 1.25 นิ้วเหมือนกันนะคะ ล่างบน จากนั้นนะ ก็เย็บแบตะเข็บแบบนี้ เย็บหนึ่งตีนผีเลยนะคะ จะได้ง่ายๆ หรือใหญ่กว่าก็ได้ค่ะ ตามแล้วแต่เราชอบเลย เสร็จแล้วเราก็พับเหมือนเดิมนะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะ ไป จากนั้นนะคะ เราก็เย็บพับ เย็บพับเป็นรางสอดไส้ไก่ เย็บกว้างครึ่งนิ้วนะ พับรอบที่หนึ่ง แล้วก็พับรอบที่สองแบบนี้ ดูตามคลิปเลยนะคะ ก็จะได้เส้นความกว้างนะคะ ความกว้างของรางประมาณครึ่งนิ้วเนาะ จะได้สอดง่ายๆหน่อย ย้ำเสร็จไปแล้ว จากนั้นทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันทุกอย่าง สำหรับมือใหม่ก็อาจจะพับยากนิดนึงเนาะ ก็ค่อยๆทำ จะเนาหรือจะรีดก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากก็ทำปกติ อาจจะมีแบบเหลื่อมล้ำกันบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ลองทำดู นี้เราไม่ได้เย็บเสื้อ เราเย็บของใช้ไว้ใช้เอง เราก็สามารถทำได้แบบง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ อ่ะ มาใกล้จะเสร็จแล้ว พับลงไป ให้ปลายมันเสมอกัน มันจะได้แบบว่าไม่เด่ๆออกจากกันนะ เนี่ยพยายามตกแต่งให้มันแบบเชื่อมกัน มันจะได้ดูเรียบร้อยเนาะ เห็นแต่ว่าเย็บปลอกหมอนก็เย็บให้มันสวยนิดนึง เรียบร้อย จากนั้นนะคะ สอดตัวไส้ไก่เข้าไปแบบนี้นะ สอดแล้วก็ดึงเข้าไปแบบนี้ ทั้งสองด้านทำเหมือนกันเลยนะจ๊ะ รูดออกมาแบบนี้ ตัวอย่างอาจจะเล็กไปนิดนึง แม่หม่องเพิ่มตัวเลขให้แล้ว ทำตามตัวเลขจะได้ออกมาสวยกว่าในตัวอย่างนะคะ เราก็ผูกปมซะหน่อยแบบนี้ นี่ เรียบร้อย เราจะใส่พู่ใส่อะไรก็ได้ หรือจะผูกแค่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราเอาหมอนใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็มัด มันจะสั้นไปนิดนึง เดี๋ยวตัวเลขเพิ่มให้แล้วนะ ทำตามนั้นได้เลย ผูกโบแบบนี้ แน่นๆ ผูกสวย <laughs> ผูกไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน นี่ถ้าติดพู่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เด้อ